สวัสดีวัยรุ่นโบ๊กบ้างข้าวหลาม <coughs> โว้ ยาวนานในเกมนี้ <laughs> กูเล่นเกมนี้100 กว่า part แล้วนะครับ ตอนนี้ ติดต่อทุกวัน นะครับติดต่อทุกวันเลยนะครับ ไม่มีคำว่าไม่ติดใจทั้งวันทั้งคืน พอดีไหมพอดีไหม โอ้ลงทุน เยี่ยมไปเลย เหรียญรางพวกนี้ฉันจะรับไว้นะ เดี๋ยวฉันจะไป จัดการงานขั้นต่อไป ฝากดูแลร้านด้วยนะ ฝากดูแลร้านคืออะไรวะ อุ้ย รอเสียงตอบกลับของ และเปิดร้านต่อไปขายอาหาร10 จาน ไอ้ขายอาหารนี่กูมันไรไส้ตลอดเลย มึงคิดว่ากูมีไหมเวนเอ้ย ขายอาหาร10 จาน งามไส้ ไม่มี <laughs> กูรอพรุ่งนี้อีกละ พรุ่งนี้เช่นเคยนะครับพรุ่งนี้ เขาเจอกัน ส่วนไอ้ภารกิจเนี่ยผมไม่รู้มันทำยังไงเว้ย เนี่ย มันปลดล็อกยังไงวะกูยังงงเลยเนี่ย ไปสำรวจในข้อมูล จะปลดล็อกสูตรอาหารนั้นๆโอ้ สำรวจในทะเลข้อมูล ทะเลข้อมูลเหรอ จะปลดล็อกสูตรอาหารนั้นๆหมายความว่า เศษซากจากกล เขียนอะไรเขียนปริศนา ประตูที่หนาแน่น ทะเลข้อมูลคืออะไรวะ ทะเลข้อมูล อ๋อเข้าใจละ เดี๋ยวผมเข้าไปหา ได้แน่นอนได้แน่นอน สวัสดีครับ ไอ้คนนี้เรื่องนี้ผมจะจบได้ไหม จะจบได้ไหมวะ ยังสงสัยอยู่ตอนนี้ <laughs> อันดับแรก ดูเหมือนว่าเราต้องมาหาไอ้หมอนี่นะครับ เอาดอกไม้แล้วก็อย่างแหละให้หุ่นยนต์ ก่อนอื่นก็เดินทางนะครับเดินทางยาวๆเลย ภารกิจซับซ้อนมาก ซับซ้อนจนงงว่าเราไปทางไหนวะอะไรอย่างนี้เลย ไอ้สุดไอ้เอา what the hell ลงมาด่วนเลยรีบ มันไรไส้ เอ้า อะไรวะ ไม่น่าเป็นไปได้นี่ สงสัยต้องแบบนี้ เสียเวลากับลิฟต์นี่แหละ โอเค อู้ หามเลย ยุ่งยากครับวะ เออ อย่า เออ ขอร้องล่ะ ช่วยนำดอกไม้ ไม่อ่านแล้วกัน ช่างแม่ง <laughs> เรื่องกู งั้นเราต้องมานี่มั้ง ดูทรงแล้ว น่าจะใช่ ไม่ใช่ไม่รู้กูจะว่ายังไงล่ะ ต้องระวังดอกไม้ไม่ให้บาดเจ็บ โอ้เหี้ย ทำไมตายแม่งโหดเกิน ไปทางนี้หรือเปล่าวะ ก็ดอกไม้เจ็บ ดอกไม้เจ็บกูก็เจ็บ โอ้เหี้ยรอดมันนี่กู โดดต้องสูง ไอ้สัตว์ เฮ้ยดอกไม้กู ควายเอ้ย ลูกนี้กูสู้ดีกว่า ได้ไหม อันนี้ให้ฉันเหรอ ขอบคุณนะ คนรักดอกไม้ มันต้องเปิดกล่องให้กูดิ เอ้า เอาไม่ใช่ดิ เอาทำไมไม่เปิดหีบให้กูอ่ะ หรือว่าดอกไม้มัน ไม่สมบูรณ์วะ เอาใหม่เอาใหม่ดิ ยังไงวะ รอบนี้ต้องได้แล้วมั้ง ดอกไม้ ดอกไม้ไม่ได้รับบาดเจ็บเหรอ งั้นเอาดอกนี้ไปสิ คราวนี้ต้องระวังให้ดีๆนะ ช่างเป็นชีวิตที่งดงามไร้ที่ติจริงๆ ขอบคุณนะ คนรักดอกไม้ เปิดหีบประวัติถูก เอา วะ กูได้เหี้ย เอากูทำทั้งหมดเพื่ออะไรวะ เพื่อเปิดหีบสมบัติโง่โง่ อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวเรากลับไปหาหมอนั่นดิ เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละ โอ้แม่งเฟลเลยว่ะ เย็ดแม่ เอามึงก็หายไป What the อะไรวะ What โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยมัน เอ้า แล้วไอ้นี่เอามันยังไงวะ เฮ้ย ยังไงอ่ะ กูงงแล้วเนี่ย เอ้า What the fuck อะไรของมันวะ อันนี้คือยอมแพ้จริงโง่เลยกู แบะ จะอ้วกแตกกันเนี่ย ภารกิจเวรตะไล เวร เหี้ย ข่าวดีมาแล้วชูเชฟ สาขาข้างสถานี เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว เอาของตกแต่งนี่ไปไว้ในร้านเพื่อเป็นที่ระลึกกันดีกว่า อะไรเนี่ย ขอบคุณนะชูเชฟ ประทับตาสาขา พอไอ้เรามั่งเยอะไปไหนวะไอ้เวน ชูเชฟพยายามต่อไปด้วยกันนะ สาขาที่4สำเร็จ มึงจะบอกกูว่าเป็นมีสาขาที่5นะ กูต่อยแล้วนะไอ้เวน <laughs> ถ้ามีสาขาที่5เนี่ย มึงจะเยอะเหี้ยเลยนะ ผมคิดว่าผมสู้ทุกอย่างแล้วนะ มีอะไรที่กูไม่ได้สู้วะ นี่กูเคยเห็นทุกอย่างเลยพวกเนี้ย แล้วนี่คืออะไรวะ จะปลดล็อกยังไงวะ มันเล่นไม่ผ่านแน่เลย บ้าเอ้ยเหลือเวลาแค่7วันน่ะ ติดปัญหาไอ้ภารกิจนี้อันเดียวเลย มันหาอาหารเท่าฐานยังไงวะ โอเค โอเค เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ กูต้องไล่ดูทั้งแมปเลยอะ <laughs> ตายกูตาย เจอกัน part หน้าครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ